เพลตันตัวละครสุดโกงยืนหนึ่งใน arena 1 ต่อ 5 ก็มีมาแล้ว ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวละครอย่างเพลตันนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยไต่เต้า arena จนขึ้นมาถึงอันดับ 7 ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพราะพี่รูปหล่อคนนี้แหละฮะมันโคตรจะโกงโคตรจะเก่งเลยครับทุกคนแล้วผมเข้ามาดูประวัติกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าชนะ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 รัวๆเลยนะครับมีแพ้ไปบ้างแต่ก็ชนะซะส่วนใหญ่นะครับเรียกได้ว่าโคตรตึงครับพี่เพลตันของเราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ที่ผมอวยกันนักอวยกันหนาเนี่ยมันตึงยังไงครับเพลตันพ่อหนุ่มหน้าหวานคนนี้นะครับเป็นตัวละครสาย support ที่โคตรจะเก่งในคอนเทนต์ PVP เลยก็ว่าได้นะครับผมขอโฟกัสไปที่คำว่า PVP เลยนะเพราะว่าใน PVE เนี่ยตัวเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แต่ว่า PVP กว่า 95% เลยนะครับตัวนี้ได้ใช้แล้วก็เป็นตัวที่ลงกับทีมอะไรก็ได้แบบถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกอ่ะคุณลงเพลตันไปเนี่ยก็มีประโยชน์กับทุกทีมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเริ่มจากตีธรรมดาก่อน ตีธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับก็โจมตีจาก 50% ของเวทแล้วก็ 60% ของพลังป้องกันก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับแต่ว่ามันจะสามารถ debuff ลดโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับผมแล้วก็ up skill ก็ทำให้ลดโจมมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ skill การพิพากษาของสาวกเนี่ยตัวนี้จะเป็น skill หมู่นะครับซึ่งมันจะทำความเสียหายนะครับ2ครั้งนะแต่ว่ามันจะ heal ตัวเองด้วยนะครับจาก 32% ของปริมาณความเสียหายนะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นการ heal แบบเล็กน้อยไม่ได้ heal หนักมากนะครับแล้วก็ up skill ขึ้นมามันก็แรงขึ้น heal แรงขึ้นประมาณนี้นะครับ skill นี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับมาดู skill ต่อไปนะครับแสงจากต่างโลกครับ skill นี้เนี่ยมันจะเล็งศัตรูแค่2คนที่มี buff เยอะที่สุดนะครับและลบ buff ทันที2 buff นะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนเลือดเนี่ยเป็น 32% ทันทีเลยถ้า up skill จะเปลี่ยนเป็น 25% นั่นหมายความว่าถ้าเลือดเต็มๆอยู่แล้วเพลตันกด skill นี้ปุ๊บเลือดของศัตรูเนี่ยจะเหลือ 25% ทันทีเลยนะ คือแบบยังไม่ต้องทำ damage อะไรเลยแค่ซูมตรงเนี้ย2ตัวเหลือ 25% เลยแล้วถ้าไอ้2ตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวที่มี buff หรือเป็นซอมบี้ตายเกิดขึ้นมาแล้วมี buff เยอะๆเนี่ย คุณโดนซูมปุ๊บขจัด buff ตายทันทีได้เลยนะครับผมแต่ความขี้โกงที่สุดอยู่ที่ skill passive ของเพลตันครับเพราะเพลตันเนี่ยเวลาที่ตัวเขาเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยจะมีการเด้งเลือดกลับมานะครับ 165% ของพลังป้องกันของตัวเพลตันนะและมันยังทำงานได้ 2 ครั้งต่อการต่อสู้ด้วยนะครับก็คือสมมุติว่าช็อตแรกเลือดต่ำกว่า 50 แล้วเด้งโดนตีมาเลือดต่ำกว่า 50 เด้งอีกรอบหนึ่งนะครับ และถ้าเกิดว่าเราทำในส่วนของ C2 เนี่ยมันจะเด้งได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับแปลว่าตัวเพลตันเนี่ยมันจะตายยากโคตรๆเพราะว่ามันเด้งสู้ว่างั้นเถอะนะครับและเท่านั้นไม่พอฮะเวลาที่ตัวเพลตันเนี่ยโดนศัตรูเนี่ยโจมตีครบ 4 ครั้งใช่ป่ะมันจะสร้างความเสียหายแบบ Fixed Damage 1,100 จำนวน 1 ครั้งนะครับก็คือเป็น damage แบบตรงๆเลยไม่มีแบบการบล็อกเบิร์กอะไรได้คือศัตรูจะโดนแน่ๆ 1,100 นะครับก็คือเขาก็จะมายืนยืนยืนพอโดน4 ครั้งก็ปิ้วใส่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะคือโดนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัพ skill ตัวนี้ได้นะครับการเด้งเลือดหลัง 50% เนี่ยก็จะหนักขึ้นนะครับจาก 165 กลายเป็น 190 ครับและที่ C6 ครับการทำความเสียหายจาก 1,100 เนี่ยกลายเป็น 1,485 นะครับก็ง่ายๆว่า Fixed Damage สะท้อนกลับไปหนักขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือความเก่งของเพลตันนะครับอ่าน skill อาจจะดูเฉยๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูพวกแมตช์ Arena ที่ตัวเพลตันเนี่ยได้ยืนสู้กับกองทัพของฝั่งตรงข้ามด้วยครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกันก่อนดีกว่าครับโอเคครับมาดูที่เพลตันของผมนะครับก็จะอยู่ที่ C4 นั่นเองนะครับสำหรับผมนะครับมุมมองต่อเพลตันเนี่ยมันควรจะเริ่มเล่นที่ประมาณ C2 นะครับแต่ถ้า C0 เราอยากเล่นจริงๆก็เล่นได้นะมันไม่ได้ลำบากมากแต่คือถ้าคุณมี C2 เนี่ยมันจะทำให้เพลตันยืนได้นานขึ้นเพราะว่ามันเด้งเลือดได้3ครั้งไง ส่วนถ้าเกิดเป็น C6 เนี่ยก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะครับอุปกรณ์หลักๆนะครับที่เพลตันผมใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นเซตบล็อกหรือว่าเซตนายประตูนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มบล็อกให้ 30% นะครับแล้วก็ลดความเสียหายเมื่อติดบล็อกอีก 10% นั่นเองนะครับส่วน option หลักๆเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกเลือดหรือป้องกันในส่วนของอาวุธนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเราทำป้องกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อการเด้งเลือดได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเอาเลือดไว้ช่องหนึ่งด้วยนะครับเผื่อบางทีเนี่ยเราโดนลดพวกค่าป้องกันอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไม่อยากให้มันมีกระทบกับตรงนั้นมากก็อาจจะใส่เลือดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับส่วนออฟรองเนี่ยหลักๆก็จะเน้นพวกการบล็อกต่างๆนั่นเองนะอันนี้ของผมก็ยังไม่ได้สวยมากนะครับเน้นบล็อกเน้นป้องกันเน้นเลือดได้หมดเลยนะครับในส่วนของอาวุธนะ ส่วนผลเข้าเป้าต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีจุดอ่อนติดไว้บ้างหรือมี speed ไว้บ้างก็ไม่เสียหายครับส่วนเสื้อนะครับหลักๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งมาบิวตัวของเพลตันก็ใส่แบบผมได้เลยก็จะเป็นอัตราบล็อกนั่นเองนะครับผมแล้วก็หาออฟลองเป็นพวกอัตราบล็อกพวกป้องกันอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของที่โหดมากๆนะครับ สามารถถอดของบล็อกได้แล้วก็ใส่เป็นพวกลดความเสียหายได้ คือเราสามารถที่จะใส่เป็นนายประตูแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับตรงนี้ได้แต่การที่คุณเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับลดความเสียหายเนี่ยคุณก็ต้องมั่นใจว่าค่าบล็อกของคุณเนี่ยยังคงอยู่ที่ 100% นั่นเองนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเราก็จะบางลงนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองดูด้วยว่าคุณสามารถที่จะบิวในส่วนของค่าบล็อกให้ได้100และยอมถอดออฟหลักบล็อกไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะส่วนประดับนะฮะประดับที่ขี้โกงที่สุดสำหรับเพลตันเนี่ยก็จะเป็นประดับคืนชีพนั่นเองนะเพราะปกติแล้วเนี่ยเพลตันก็ตายยากอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่ามีประดับคืนชีพเนี่ยมันก็เหมือนกับมา reset แล้วก็เล่นกันใหม่อีก 25% นะครับใครที่มีแหวนตัวนี้6ดาวใส่เพลตันเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโกงเลยนะครับเพราะว่ามันจะเกิดมาด้วยเลือด 100% ไง แต่ว่าน้อยคนที่ยังมีนะครับถ้าใครมีเนี่ยบอกเลยเล่นเพลตันสนุกมากๆป่วนโคตรๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีประดับทองนะครับก็สามารถใส่เป็นพวกแหวนเลือดนักสู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยถ้าเลือดตัวเองน้อยกว่า50ก็จะมีการเด้งเลือดกลับขึ้นมา 11% ของ HP นะครับอันนี้เป็นแหวนที่5ดาวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เครื่องประดับมันจะทำงานก่อนนั่นเองนะถ้าเป็น4ดาวก็จะเด้งเลือดกลับมา 6% ประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่มีแหวนทองไม่มีแหวนม่วงก็สามารถใส่เป็นพวกแหวนพิทักษ์เพิ่มบล็อกก็ได้หรือจะใส่เป็นแหวนสถานะก็ไปลุ้นดวงเอาตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในสนามจริงกันบ้างว่าเพลตันเนี่ยทำงานอย่างไรครับอ่ะโอเคมาอันนี้ผมอยู่ rank ประมาณ 6,400 6,500 นะครับมาถึงเนี่ยก็โดนยอนฮีฝั่งเขา bomb หมดนะครับอ่ะแล้วก็สู้กันไปครับอันนี้ผมใช้เมลคีเนี่ย stun เข้าไปติดแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็แทโอครับฟาดฟันลมเข้ามาครับฝั่งผมเกือบตายหมดเอมิเลียตายนะครับสร้างโล่ให้กับเพลตันครับเพลตันยังยืนเฉยๆนะครับยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับตีธรรมดาออกไปสบายๆนะฮะแล้วก็เริ่มโดน damage แล้วนะครับแต่ยังโดนไม่ครบ4นะครับตัวเพลตันก็ยังยืนเฉยๆนะถ้าดูจากภาพรวมก็จะสังเกตว่าเฮ้ยฝั่งผมก็ดูจะเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าเพลตันยังไม่ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้และยอนฮีฉีดเข้ามาครับโอเคฮะนี่เห็นไหมฮะเห็น damage ตรงนี้ไหมทุกคน 1,100 โดนทุกตัวนะครับแล้วก็มัน combo กับตัวโควิดด้วยทุกคนเห็นไหมว่ามันมีเลข 1,100 แล้วก็มีเลข 300 200 อะไรเงี้ยเด้งตามมาด้วยนี่คือความสามารถของเพลตันที่ไป combo กับโควิดของเมลคีนะครับโอเคดูกันต่อครับเพลตันตีธรรมดาชิวๆครับซูมเข้าไปครับตัดเลือดนะครับเหลือเพียงแค่ 30% เท่านั้นนะฮะและตอนนี้ครับฝั่งตรงข้ามเหลือ5ตัวฝั่งผมเหลือเพลตันตัวเดียวครับอะไรจะเกิดขึ้นมาดูกัน ฮึบโดนระเบิดไปครับเพลตันบอกไม่เป็นไรครับสะท้อนกลับไป 1,100 อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ยืนสู้กันไปครับดูดเลือดกลับมาสักนิดนึงนะฮะเลือดเต็มนะฮะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มหายแล้วนะครับและเทโอฟันเข้ามาครับเบาๆติดแค่จุดอ่อนครับแล้วก็นี่สะท้อนกลับไปอีกแล้ว 1,100 เรียบร้อยพายตายแล้วนะครับเพลตันยืนเฉยๆนะครับสบายๆครับปุ๊บ แล้วก็ยืนตีกันไปนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเพลตันเดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกแมตช์ครับมาต่อกันที่อีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็เป็นการแข่งระหว่าง top 10นะครับโอเคโดนคังระฝั่งเขาเปิดก่อนด้วยหินนะฮะแล้วก็รินผมนิ่งไปแล้วครับผม stun กลับไป4ตัวนะอันนี้ต้องยกเครดิตให้เมลคีนะครับและโดนรินเขาเป่าเข้ามาครับร่วงไหมไม่ร่วงนะครับแต่ติดสับสนกันอยู่บ้างนะครับและเมลคีผมก็แปะโควิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพลตันยังไม่ทำอะไรนะครับและโดนรินฝั่งเขาเร่ง turn มาฆ่าไปแล้วนะฮะตอนนี้รินผมร่วงไป1ชีวิตนะครับและรินผมเป่ากลับไปบ้างนะครับผมโอเคครับเขาเกิดมาแล้วก็ฮิวเพื่อนในทีมล้างให้เพื่อนในทีมด้วยทำให้เพื่อนในทีมเขาฝั่งกลับมาเล่นได้นะครับและโดนตัดฮิวมาเพลตันเด้งเลือดครับเห็นไหมฮะ 3,000 กว่าเมื่อกี้นี้นะแล้วก็เพลตันดูดเลือดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นกันต่อครับรินผมยิงไปครับเพลตันตีไปครับและโดนพายแทงเข้ามาปุ๊บข้างหลังแตกหมดนะครับโอ้โหเกิดมา2ตัวแต่พี่เพลตันยังยืนอยู่นะครับตอนนี้เหลือรินกับเพลตันครับรินผมออก skill เฮือกสุดท้ายครับ ยังไงฮะ ตอนนี้ฮะโดนวานิซ่าจับหินมาครับแต่ไม่ติดครับและตอนนี้รินผมออกไปยิงแล้วก็ตายครับเหลือแค่เพลตัน1-4ครับเพลตันซูมไปครับโอเคยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแค่ลบ buff นิดหน่อยนะฮะแล้วก็สะท้อนไปแล้ว 1,100 โดนรินสาดเข้ามาไม่เป็นไรครับยืนมึนๆไปก่อนนะครับแล้วก็รอเขาตีครบ4ครั้งครับสวนกลับไปอีก 1,100 พายร่วงลงไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ร่วงลงไปอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ยืนชิวๆนะครับสู้ไปเลยฮะเพลตันถึกอยู่แล้วนะครับนี่สวนกลับไปอีก 1,100 แล้วนะฮะโอเคอันนี้ติดหินก็ยังสวนได้นะทุกคนดูนะ โอเคเอาอันนี้หลุดออกมาจากหินละปุ๊บโดนตัดฮิวนี่สวนไปละ 1,100 เด้งเรื่อยๆนะครับและยังมีติดโควิดอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ พอเขาตีมาครบ4ปุ๊บเด้ง 1,100 อย่างงี้คางุระตายละตอนนี้ 1-1 กับรินครับเพลตันฮิวขึ้นมานะครับตีไปรินตีไม่เข้าครับ รินตีไม่เข้าปุ๊บเรียบร้อยรินร่วงไปแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวยืนที่เก่งมากๆเลยครับทุกคนมาลองดูกันอีกสักแมตช์หนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เนี่ยผมโดนคางุระเปิดก่อนอีกแล้วนะครับติดหินไปแล้วนะฮะฝั่งผม2ตัวแล้วเมลคีผม stun กลับไป2ตัว 2-2 เท่ากันนะฮะและแทโอเขาฟาดฟันลมเข้ามาครับร่วงหมดทั้งแผงหลังนะฮะแต่เพลตันผมยังยืนอยู่ครับพี่น้องนะโอเคและเมลคีผมแปะโควิดไป โอเคเมลคีหมดหน้าที่ละวาเนซ่าผมก็ยังไม่ทำอะไรเลยตายละโดนแทโอเขาสับเข้ามาครับแผงหลังผมร่วงเกือบหมดครับเหลือแค่รินกับเมลคีครับแต่รินยังคงเร่ง turn ช่วยไปอยู่ครับตอนนี้ โอเคเป่าไปครับคางูระฝั่งเขาล้างแล้วก็ออกมาตัดฮิวฝั่งผมด้วยฮะโอเคครับตอนนี้เมลคีใกล้จะตายแล้วแต่รินยังคงทำงานหนักอยู่นะฮะแต่เดี๋ยว late game พี่เพลตันจัดการเองนะครับโอเคเพลตันตีไปครับโดนเมลคีฝั่งเขา stun มาและสวน fix damage ไป 1,001 ล่วงไปแล้วครับยูชินนะฮะฝั่งผมติด stun หมดเหลือแค่เพลตันตัวเดียวครับและตอนนี้วาเลซ่าเขาล่วงไปและฝั่งเขาแปะโควิดมานะครับไม่เป็นไรครับตัวของเขา turn หมดครับและตอนนี้เพลตันซูมไปครับโอเคเป็นการลบ buff ไปนะฮะแล้วก็ทำให้แทโอเลือดเหลือแค่ 32% นะฮะติดหินหรือเปล่าครับลินผมติดหินแล้วนะฮะลินผมตายเกิดใหม่แต่ไม่มี skill ครับเพลตันก็ตีไปครับ โอเคฮะ และโดนแทโอฟันลมเข้ามาครับโอ้โหเรียกได้ว่าถึกๆครับ 1-1 กับแทโอครับแทโอยังไม่ได้ตายเกิดด้วยแล้วแทโอตายเกิดมาแล้วครับยืนชิวๆครับแทโอรี skill มาใส่ skill เพลตันครับเบาๆครับพี่น้องโอเคแล้วก็ตีไปตีมาตีไปตีมาครับและแทโอก็หมด turn ตายไปครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครอย่างเพลตันหัวหน้าบาทหลวงนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรจะเก่งโคตรจะโกงเลยนะครับในคอนเทนต์ PVP อะนะใครที่คิดจะเริ่มปั้นทีม PVP แล้วเนี่ยอยากให้ลองมองดูที่ตัวละครตัวนี้นะฮะว่ามันเก่งโคตรๆแล้วก็ไปได้หลากหลายทีมนะครับจะเอาไปลงทีมถึกก็ดีทีมกายภาพก็เล่นได้ถ้าเราไม่รู้จะใส่อะไรนะครับหรือทีมเวทโควิดแบบที่ผมเล่นก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว PVP ที่ไปได้แทบจะทุกทีมเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวละครเพลตันก็ยังมีการถูกแก้ทางอยู่บ้างด้วยตัวละครแบบพวกเอมิเรียหรือการตัดฮิลหรือว่าพวกจูริที่มีดับศูนย์ไม่ให้เขาเกิดใหม่ด้วยแหวนอีกรอบอะไรแบบนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวละครที่มันอมตะหรืออะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่ยืนรับ damage ได้ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันเลยแหละครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับตัวละครอย่างเพลตันนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าถูกใจตัวนี้กันหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่ชอบหน้ามันเพราะว่าโดนมันตบใน arena มาก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ